สวัสดีครับท่านผู้ชมกับเกม Cat Fantasy กันเดี๋ยวนะครับผมก็คลิปที่แล้วเมื่อวานเปิดหาวันนี้ลาไปเนาะก็ดันหลุด rate ซะได้นะครับผมทำให้ผมต้องเสียเพชรเพิ่มในการเปิดหาเธอมา ก็จุกอยู่แต่ถามว่าคุ้มไหมกับการเปิดหาเธอมาก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับผมเพราะว่าเป็นตัวละครที่ไม่เก่งแหละคือตัวละครบ้าจะสามารถก๊อปการ์ด skill เพิ่มทีมได้นะครับผมคือมันดีอ่ะมันดีมากเลยวันนี้เปิดหาช็อกโกแลตกันนะครับผมถ้าถามเรื่องความคุ้มค่าในการเปิดหาเนี่ย ช็อกโกแลตจะค่อนข้าง value จะ downgrade ลงมาจากวานิลลานิดหน่อยนะครับผมเพราะว่าเป็นตัวละครทำ damage และอย่างหนึ่งคือตัวละครของเธอเนี่ยจะมีเงื่อนไขด้วยนะครับผมถ้าอยากจะทำให้เธอตัวละครของเธอตีแรงขึ้นเนี่ยก็ต้องมีตัวละครใน collab ของเนโกปาระอยู่ในทีมด้วยอีกหนึ่งคนนะครับผมถึงจะตีแรงขึ้นเนาะก็ถ้าถ้าผมจะไม่ผิดจะเป็นอย่างนี้นะ ซักซักมันจะเป็นซักซัก passive ป่ะ passive เนี่ย อันนี้ใช่ป่ะเนี่ยเอฟเฟกต์เฉพาะนะครับผมมันใช่ป่ะหรือแบบเนี่ยนี่นี่ในโกปาระไม่นับนะครับผมซึ่งลองอันหอมหวานเราจะได้รับพลังงาน ultimate สองแต้มนะครับผมก็คือแบบถ้าเกิดว่าในทีมมีเนโกปาระที่เป็นตัวละคร collab เนี่ยอยู่ในทีมด้วยก็จะทำให้ช็อกโกแลตได้รับหลอด ulti ได้เร็วขึ้นนะครับผมก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียว วานิลามี buff อย่างนี้ป่ะอันนี้อันนี้ผมยังไม่ได้ผมลืมเช็คเลยว่ะคือเมื่อวานผมก็ไม่ได้เช็คนะเว้ยอันนี้ลืมเช็คเลยนะครับผม อ่ามีเหมือนกันฝ่ายเราทั้งหมดจะได้รับเอฟเฟกต์ฟื้นฟูเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็คือถ้าสองตัวนี้เล่นอยู่ในทีมเดียวกันนะครับ perfect combination แต่ มันต้องทำใจเรื่องหนึ่งก็คือต้องหาตัวต้องหยิบตัวละครตัวหนึ่งในทีมออกไงนะครับผมท่านผู้ชม แบบผมก็จะหยิบชิโร่คอมแบทออกหรือโดโรทีออกออกก็ได้นะครับผมแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมขอเช็คอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งที่มันแจกมาให้นะครับผมก็คือโกโก้โกโก้มี passive ไหม ไม่มีโอเคแสดงว่า combination ที่ดีที่สุดนะครับผมก็คือใส่ช็อกโกแลตกับวานิลาในทีมเดียวกันจะเกิด perfect combination ที่แม่งจะลงตัวมากมันจะแบบ support ซึ่งกันและกันนะครับผมก็ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผมถ้าจะจะดึงศักยภาพสูงสุดก็คือเปิดหาช็อกโกแลตแล้วก็วานิลาเล่นคู่กันเลยแต่ถ้าใครงบน้อยและตัดสินใจว่าจะเลือกเปิดตัวใดตัวหนึ่งในสองตัวละครตัวนี้นะครับผมผมแนะนำให้เปิดหาวานิลาเพราะว่าคุ้มค่าที่สุดแล้วกับวานิลา เอาไปเล่นได้หลายทีมเลยผมบอกให้เลยตัวนี้แม่งคุ้มจริงๆนะครับผมโอเคงั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเลยนะครับวันนี้เราเปิดหาช็อกโกแลตกันเลยดีกว่าก่อนอื่นก็มีตู้ถาวรอีกสาม multi เรามาเปิดหากันนะครับเอาจริงเนี่ยพาโทสทั่วไปอ่ะมันหาง่ายมากท่านผู้ชมคือไอออฟม่วงเนี่ยคือกูหาได้ง่ายมากนะผมแบบมัน drop ให้ผมมาเยอะอะเยอะแบบเยอะมากนะครับผมนับนับวันนี้คือแบบกูได้มาเรื่อยๆเลยนะครับก็ไปเปิดเลยดีกว่า คราวเราได้ตัวละครของ น้องผมเหลืองมาที่มันสีแดงนะครับผมได้มาตั้งสองตัวเลยจากตู้ถาวร ไม่รู้นะครับว่าครั้งนี้จะมีทองโผล่มาไหมนะครับถ้ามันโผล่มาอีกก็ขอตัวอื่นแล้วกันเพราะว่าน้องคนนั้นคือผมก็เปิดได้เยอะแล้วไงก็ไม่อยากได้ตัวละครซ้ำๆบ่อยๆนะครับผมถ้าได้ตัวละครใหม่มาจะดีกว่านี้ด้วยซ้ำนะ ชึบ ไม่มีโอเคไม่เป็นไรไม่มีทองก็ไม่เป็นไรนะผมถือว่ามาขัดเกลือตู้ถาวรก่อนจะไปตู้ช็อกโกแลต ขอเดียวนะช็อกโกแลตอย่าหลุด rate นะครับผมกับหก multi ต่อไปนี้นะครับอย่าหลุด rate ไม่งั้นผมจะเจ็บหนักยิ่งกว่าเดิมนะครับผมโอเคงั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเลยนะครับผมท่านผู้ชมเราไปเปิดหาช็อกโกแลตกันเลยดีกว่านะครับ โอ้ยขอให้ได้นะช็อกโกล่า ขอให้ได้นะ มาหน่อย นึกว่าหลุด rate นึกว่าหลุด rate เห็นตัวละครผมเหลืองๆมานึกว่าหลุด rate แล้วนะครับ โอเคอย่าพึ่ง ใจร่มๆไว้ถ้ามันหลุด rate ไม่ต้องบอกก็รู้นะครับผมว่ามันต้องเกิดมันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ โอเคงั้นเราไป multi ที่สองกันเลยดีกว่านะครับผมออกเร็วจะดีมากเพราะผมไม่อยากเสียบ โอปอให้ผมที่ผมมีเนี่ยหมดเข้าใจป่ะผมอยากเก็บโอปอไว้ไว้ผมไม่อยากใช้หมดนะครับ ออกให้หน่อยเร็วๆช็อกโกล่าได้โปรดละและก็อย่าหลุด rate ด้วยถ้าเป็นเด็กดีอย่าหลุด rate นะครับผม multi ที่สามนะครับมันเริ่มมันเริ่มเข้าเพชรฟ้าผมแล้วช็อกโกล่าได้โปรด ยังไม่ออก ไปกันต่อที่ multi ที่สี่นะครับท่านผู้ชมขอนะได้ไหมจริงๆได้ว่าล่ะ <laughs> กูว่าล่ะเพราะว่าเกมนี้เป็นฟาร์มยากมากนะครับมันฟาร์มค่อนข้างยาก ออกเร็วจะดีมาก เอ้ยขอให้ใช่นะช็อกโกล่าอย่าหลุด rate นะครับผมอย่าหลุดเลยเพราะว่ากูเจ็บมาเยอะแล้วได้โปรดละ โอ้ย
はじめまして、調査官。
มันต้องใช่ มันต้องใช่นะ
医者の言葉を聞かないのは誰だ？
ตัวต่อไปนี่แหละตัวต่อไปนี่แหละนะครับผมท่านผู้ชม yes โอเค yeah รอด กูเมื่อกี้ดึกแบบภาพไม่มาเลยตอนที่กูหลุด rate และกูต้องเติมควักเงินกระเป๋าตังค์ตัวเองออกมาแบบแล้วก็แบบเอาไปเอาเงินกูไปแล้วกูต้องเติมเนี่ยขอบคุณมากที่กูไม่ต้องเติมขอบคุณมากนึกว่ากูต้องโดนโดนเสียเงินซะแล้วนะครับแต่ไม่เสียเว้ยยังดีนะที่มันไม่เสียเงินน่ะโอ้ยนึกว่ากูจะเสียซะแล้วนะครับผมเรียบร้อยได้ช็อกโกแลตมาแล้วนะครับผมโอเค ขอบคุณมากที่ไม่หลุด rate อ๋อโล่งโล่งเลยโล่งแล้วนะครับผมได้มาทั้งคู่เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมอยากเช็คอย่างหนึ่งเลยก็คือ ตัวละครของพวกเธอสามารถแลกเป็นไอ้นี่ได้ไหมอ่ะแลกมันเรียกว่าอย่างไงมันแบบแลกเศษเกลือได้ปะ เออก็ไม่มีอ่ะ <laughs> ก็เป็นตัวละคร collab เอ้ยไม่ใช่ดิอันนี้มัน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 จะมีร้านค้าร้านค้าหนึ่งนะผมท่านผู้ชมผมจะไม่ผิดก็คือเอาตัวละครที่มันเกินมาเนี่ย ไปแลกเศษเกลือได้เว้ยมันอยู่ร้านไหนวะ เออ อันนี้ป่ะเอออันนี้ไงอ๋อแต่มันแลกได้แค่ตัวละครพวกนี้เหรออ๋อมันแลกได้แค่ตัวมันแลกได้แค่สองตัวนี้นะผมก็คือ ตัวตัวตัวฟื้นฟูสีแดงแล้วก็ตัวฟื้นฟูสีเขียวนะครับเออ ก็ถามว่าเก่งไหมก็เก่งแหละทั้งคู่นะครับผมทั้งเฟลิเซียก็เก่งนะครับผมแล้วก็ทริสก็เก่งเก่งทั้งคู่เลยเป็น healer ทั้งสองคนน่ะก็โอเคแม่งไม่มีให้แลกเศษเกลือซะด้วย อ่าโอเคนะผมท่านผู้ชมอย่างน้อยเป้าหมายในคลิปนี้ของเราก็สำเร็จ success เว้ยได้ช็อกโกแลตมา โอ้ย แม่งหลอนน่ะคือมันหลอนจากคลิปที่แล้วผมเมื่อวานเนี่ยที่ผมหลุด rate อ่ะมันหลอนน่ะมันภาพติดตาที่ผมแบบเชี่ยหลุด rate ไม่เอานะก็ขอบคุณมากที่ไม่หลุด โอเค ผมต้องคิดซะแล้วสิว่า จะเล่นยังไงดี แต่เอาจริงเกมนี้นะเว้ยมันไม่มันไม่ใช่ต้องปั้นสี่ตัวละครนะผมตอนเนี้ยมันต้องปั้นแปดตัวตันเว้ยแปดตัวตันที่ผมพูดเลยก็คือ level max อุปกรณ์ปลดห้าปลดห้าดาวนะครับผมแบบอย่างนั้นเลยถึงจะเล่นเกมเล่นคอนเทนต์ end game ในเกมนี้ได้นะครับผมถ้าไม่ปั้นแปดตัวละครขึ้นไปคือเล่นไม่ได้เลยนะคือเอาจริงผมก็ติดคอนเทนต์ end game อยู่แล้วนะครับผมแบบ กูกูตอนเนี้ยตัวละครที่ผมทำตันแล้วไม่มีทั้งหมดห้าตัวนะครับผมตอนหน้าตอนนี้นะก็คือ มีอัญญาชิโร่ ฝนโดโรธีแล้วก็วานิลาที่ผมเพิ่งปั้นไปในคลิปที่แล้วนะครับผมก็มีแค่ห้าตัวผมต้องปั้นอีกสามตัวละครขึ้นมาให้แม่งตันเว้ยแล้วเอาจะไม่จะได้เอาไปเล่นคอนเทนต์ end game นะครับผมแต่แบบ แม่ง คอนเทนต์ end game ในเกมนี้แม่งยากอ่ะผมไม่เห็นภาพเลยว่าเมื่อไหร่ผมจะเล่นได้นะเว้ยแบบแต่ก็ไม่รู้นะว่าจะจะจะวันนี้หรือเมื่อวานแต่ผมก็นั่งฟาร์มอยู่ทุกวันอ่ะแต่เอาจริงสิ่งสำคัญที่ผมแบบอยากได้มากในเกมนี้แบบมากกว่าเดิมเลยก็คือ energy เว้ยใช่คือ energy ในการฟาร์มของอ่ะมันน้อยมากคือผมใช้วันวันหนึ่งคือแบบแม่งหมดไปเร็วมากเลยนะเว้ยท่านผู้ชมแบบฟาร์มแป๊บเดียวแบบไอ้เหี้ย energy กูหมดแล้วแบบมันหมดเร็วอ่ะแล้วแบบผมฟาร์มของได้แค่จำนวนจำกัดแบบ limited limit อ่ะแบบได้แค่นี้ต่อวันอ่ะคือแบบกูอยากได้เพิ่มอ่ะคือแบบเข้าใจปะผมก็อยากปั้นตัวละครให้มันเก่งๆแต่แบบ energy กูไม่พอนะครับผมแม่งเอ้ยปัญหานี้คือแบบ นะก็ก็เหมือนเกมกาชาทั่วไปนั่นแหละปัญหานี้พบเจอได้ทั่วไปเลยนะครับผมแต่ นะก็ไม่เป็นไรก็กูกูก็ชินแล้วแหละแต่แบบกูอยากรีบปั้นตัวละครแต่มันรีบปั้นไม่ได้นะครับ อยากรีบแต่มันมันรีบไม่ได้ เอาแกชุดดำชุดแดงมันต้องชุดนี้บอกเลยเดี๋ยวผมเติมแน่นอน skin costume เนี่ยมันต้องโดนของมันต้องมี costume แม่งโคตรดีแม่งเลย ไม่เคยคิดเลยว่าผมจะเติม costume ในเกมนี้นะเว้ยคือแบบ ถ้าไปเทียบอะ costume ตัวละครปกติในเกมนี้อะผมแบบเฉยๆเว้ยกูไม่เติมก็ได้นะไอ้ costume พวกเนี้ยกูแบบง่ายเฉยๆไม่มีก็ได้ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับแต่เป็นพอพอเป็น costume เนโกะเนี่ยดู costume ช็อกโกแลตกับวานิลาเนี่ยมันของมันต้องมีปะวะ เออเดี๋ยวผมต้องต้องเก็บเงินแล้วมาเติมวะเนี่ยแม่งเลยพูดปุ๊บกูแบบมันมันอยากเติมซะเหลือเกินนะครับผมแต่ต้องรอรอก่อนรอเก็บเงินก่อนนะครับผมยังมีเวลาอีกเยอะให้เราที่ผมเก็บเงินนะครับผมก็เอาใจช่วยผมหน่อยก็อย่าลืมกดไลค์ให้คลิปนี้ผมด้วยนะครับผมเพราะว่ายอดไลค์ของท่านผู้ชมก็จะเป็น เงิน donate ให้ผมด้วยเออยิ่งยอดไลค์เยอะผมก็จะยิ่งได้เงินเยอะแต่แบบเงิน YouTube ผมก็ได้ไม่ค่อยเยอะหรอกนะครับผมกว่าจะได้ก็ สามสี่ เดือนนะนู่นนะแบบ <laughs> นะกว่าจะออกทีนึงก็ สามสี่ เดือนนะครับผมก็ใช้เวลาค่อนข้างนานเลยทีเดียวเนาะ ก็ถือว่าสนับสนุนช่องผมหน่อยแล้วกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยเนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมกับคลิป Cat Fantasy ในคลิปนี้นะครับ โอเค ชึบหวังว่าคลิปหน้าคลิปหน้ากูจะมีเพชรเปิดเปล่าวะแม่งเอ้ยคือตอนเนี้ยโอปอผมมี หกพันสี่ร้อย ก็เปิดได้สี่ multi ไม่รู้นะว่ามันจะแจก โทอาพาโทสแดงมาให้ผมเพิ่มหรือเปล่าก็มันมีกิจกรรมไอ้นี่อยู่อ่ะคือกิจกรรมเนี้ยไอ้เนี่ยคือกูไม่รู้ว่าเฟลเรื่องสยองขวัญเล่นยังไงเว้ยไอ้ร้านค้าลึกลับก็งงแบบมันเล่นยังไงวะกูจะหาเหรียญนี่ยังไงกูเล่นแล้วแม่งไม่เห็น drop เหรียญให้กูเลยหรือว่าแป๊บนึงนะอ๋อ อ๋อมันคือตรงนี้ มันคือกดตรงกดตรงป้ายประกาศเลยกูก็ไปกดทางขวาดิกูก็งงว่ามันคืออะไร get ละโอเค ก็โอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจเริ่มเข้าใจแล้วอย่าอย่าไปเล่นหลังไมค์ละกันนะครับผมประมาณนี้ละกันท่านผู้ชมแม่งไงกูเพิ่งรู้มันต้องกดตรงตรงป้ายนี่ไม่ใช่กดทางขวาที่มันเป็นตรงนี้นะครับผมมันต้องกดตรงป้ายเลย เย้ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมท่านผู้ชมแม่งไง หวังว่าคลิปหน้าผมจะดวงดีเหมือนคลิปนี้นะครับผมถ้าจะดวงดีจริงๆคือออก multi แรกเลยจะดีใจมากเพราะว่า rate กาชาเกมนี้เนี่ยมันก็ไม่แย่แหละหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่ะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อย่างที่รู้ๆแล้วกันปกติ rate กาชาเกมนี้มันก็ดีนะหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นเกมอื่นถ้าเทียบกับเกมอื่นๆเว้ยอย่างบัวไคอ่ะมัน ศูนย์จุดเจ็ด ไง คือเกมนี้ rate มันดีกว่าแต่นะมันมันแตกต่างไหมมันก็แตกต่างแต่โอกาสหลุดมันก็เยอะเหมือนกันนะครับผมดังนั้นก็ทำใจทำใจด้วย เอาจริงผมก็เห็นมีคอมเมนต์คลิปที่แล้วมีคนบอกผมมาว่าสายฟรีก็อยู่ได้นะแต่อยู่ได้แค่ช่วงแรกๆเว้ยสายฟรีเกมนี้อยู่ได้แค่ช่วงแรกๆเพราะว่าช่วงแรกๆมันจะแจกของให้เยอะมากแต่พอมาช่วงกลางๆเกมท้ายๆเกมเนี่ยของแจกที่สายฟรีจะได้รับเนี่ยมันแทบจะไม่เหลือแล้วนะครับผมบอกเลยว่ามันจะยากลำบากมากกว่าจะเก็บเพชรได้ก้อนก้อนหนึ่งแล้วไปเปิดหาตัวละครที่เราอยากได้นี่คือแบบเลือดตาแทบกระเด็นกูไม่เห็นทางสว่างเลยว่าสายฟรีมันจะอยู่ได้ยังไงวะเกมเกมนี้นะครับผมถ้าเกิดว่ามันจะแจกของให้เราเยอะกว่านี้จะดีใจมากเลยนะครับผมส่วนตัวผมคืออยากให้มันแจกเยอะกว่านี้นะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมกับคลิปในวันนี้
あ、あの、
โอ้ย โอเค
どうしたの？
หวังว่าคลิปหน้าเราจะดวงดีกว่านี้นะครับผมแม่งเลยเครียด
こういうのに慣れていない。
เครียดเลย ยิ่งเห็นเพชรที่ผมเหลือกับจำนวนของที่ผมเหลือใน ไอ ดี แม่งเริ่มร่อยหรอแล้วไงผมก็เลยรู้สึกแบบมันจะปั่น ไอ ดี ทันหรือเปล่าวะนะครับผมโอเคนะครับท่านผู้ชมงั้นก็ว่าสักคลิปวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาก่อนนะครับผมไว้เจอกันหน้านะครับสวัสดีครับ